สวัสดีค่ะ พบกับมาม่าบลูใน Hallo Thai Deutsch นะคะ วันนี้มาม่าบลูจะมาพูดเกี่ยวกับโรสแมรี่ค่ะ โรสแมรี่นี่นะคะ มีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ แต่วันนี้มาม่าบลูนำมาให้รู้จัก สิบ ข้อประโยชน์ที่ควรหาโรสแมรี่มารับประทานค่ะ โรสแมรี่สดและน้ำมันหอมระเหยของโรสแมรี่ มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย อย่างเช่น หนึ่ง บำรุงสมอง ช่วยเสริมสร้างความจำ ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคอัลไซเมอร์ ทำให้สมองปลอดโปร่ง รู้สึกผ่อนคลาย สอง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต้านและยับยั้งเซลล์มะเร็ง ช่วยต้านการอักเสบของร่างกาย ป้องกันเชื้อแบคทีเรีย และเชื้อราได้เป็นอย่างดีค่ะ สาม ช่วยบำรุงสายตา เพิ่มความชุ่มชื้นให้ลูกตา ป้องกันจอประสาทตาเสื่อม ลดสภาวะอาการแพ้แสงในลูกตานะคะ สี่ บำรุงหัวใจ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ป้องกันการอุดตันในหลอดเลือด ห้า กระตุ้นระบบย่อยอาหาร ช่วยขับแก๊ส ลดการติดเชื้อในลำไส้ หก ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยลดอาการอักเสบของกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ เจ็ด บำรุงตับ ขจัดสารพิษออกจากตับ ป้องกันตับถูกทำลาย และกระตุ้นการไหลเวียนของน้ำดี บำรุงถุงน้ำดีค่ะ แปด บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เก้า บำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้น ต้านการเกิดริ้วรอย สิบ บำรุงรากผม ชะลอความงอกของเส้นผม ให้เส้นผมเงางามค่ะ แล้วควรรับประทานโรสแมรี่แบบไหน ถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด สำหรับมาม่าบลูแล้วแนะนำว่าควรทานแบบสดค่ะ เพราะว่าแบบสดจะได้สารอาหาร วิตามิน และคุณค่าทางโภชนาการดีกว่าแบบแห้งค่ะ วิธีรับประทานในการทำเป็นเครื่องเทศนะคะ ก็อย่างเช่นนำใบสดมาสับให้ละเอียด หรือโขลกให้ละเอียด ผสมกับเกลือกระเทียมพริกไทยรากผักชี และคลุกเคล้ากับเนื้อสัตว์ที่เราต้องการ และเราก็หมักเขาไว้ นำไปย่าง จะหอมอร่อยมากค่ะ หรือจะนำใบสดของโรสแมรี่ หนึ่งถึงสอง ช่อแล้วแต่เราชอบค่ะ เอามาผัดกับเนยในกระทะ แล้วก็เอาเนื้อสัตว์ที่เราหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามากิวย่างในกระทะ จะเพิ่มความหอมของอาหารและกระตุ้นความอยากอาหารและความอร่อยอร่อยของอาหารด้วยค่ะ แล้วถ้าเราต้องการนำโรสแมรี่ไปชงเป็นชาสด เราสามารถทำได้ค่ะ วิธีทำชาใบสดโรสแมรี่ หนึ่ง น้ำสะอาด หนึ่งถึงสอง ลิตร สอง โรสแมรี่สด หนึ่ง ช่อ วิธีทำก็ง่ายมากค่ะ นำน้ำสะอาดใส่หม้อต้มตั้งไฟให้เดือด จากนั้นก็ปิดไฟค่ะ นำโรสแมรี่ล้างน้ำให้สะอาดหั่นให้เล็กแล้วโขลกให้ละเอียดค่ะ จากนั้นนำโรสแมรี่ที่ละเอียดแล้วใส่ลงไปในหม้อที่ยังมีความร้อนของน้ำอยู่ ปิดฝาพักเขาไว้ สิบสองถึงสิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็นำมาดื่มอุ่นๆได้เลยค่ะ หรือจะใช้โรสแมรี่โขลกให้ละเอียด ใส่พร้อมเราชงชากับน้ำร้อนนี่แหละค่ะ ชาอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ หลังจากนั้นก็พักไว้ สิบสองถึงสิบห้า นาที แล้วก็ดื่มค่ะ คราวนี้เรามาฟังโรสแมรี่เกี่ยวกับความงามกันบ้างค่ะ โรสแมรี่เพื่อความงามนะคะ นำโรสแมรี่หนึ่งช่อ ยาวประมาณ สามถึงสี่ นิ้วหรือกว่านั้นแล้วแต่เราค่ะ นำมาโขลกให้ละเอียด แล้วผสมให้เข้ากันกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วนำไปกรองนะคะ หลังจากนั้นก็นำมานวดให้ทั่วร่างกายค่ะ จะรู้สึกโล่งจมูกผ่อนคลาย หายใจได้ทั่วท้อง บรรเทาอาการเมื่อยล้า ผิวพรรณก็จะชุ่มชื่นมีน้ำมีนวล และช่วยลดริ้วรอยด้วยนะคะ และสามารถนำมานวดศีรษะ เพื่อทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี บำรุงรากผมให้เงางาม ชะลอความหงอกของเส้นผม ถ้าหากเราใช้ปริมาณน้อยๆ ไม่จำเป็นต้องสระผมค่ะ แต่ถ้าหากเราใช้ปริมาณมาก เมื่อหลังจากนวดแล้ว ขอให้พักทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยไปสระผมค่ะ ประโยชน์ของโรสแมรี่มีมากมายนะคะ ไปหามาปลูกไว้ที่บ้านค่ะ ให้เป็นพืชสมุนไพรในครัวเรือน เพื่อทำกับข้าวของเรานี่แหละค่ะ ปลอดสารพิษดีที่สุดค่ะ เพราะเราปลูกเองเรากินเองนะคะ วันนี้มาม่าบูต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ